เอาปตท.กลับมาเป็นของกระทรวงการคลังซึ่งมีประชาชนทั้งประเทศเป็นเจ้าของได้ไม่เกินเก้าสิบวันไม่ต้องแก้กฎหมายแม้แต่ตัวอักษรเดียวทำตามกฎหมายที่มันมีอยู่นั่นแหละครับคำถามคือกล้าทำ อย่างผมเคยเสนอเนี่ย ว่ามันจะยากอะไรในการลดราคาน้ำมัน มันไม่ต้องถึงไปแก้ปัญหาเหมือนที่พรรครวมไทยสร้างชาติทำหรอก สามารถใช้อำนาจบริหาร อำนาจบริหารคือใครครับคือรัฐบาล รัฐบาลนี่แหละรัฐบาลอิงนี่แหละ แพทองธารนี่แหละ ถ้าคิดถึงพี่น้องประชาชน ใช้เวลาไม่เกินเก้าสิบวัน ราคาน้ำมันจะไม่เกินลิตรละยี่สิบบาท ทำง่ายๆครับ เอาบริษัทปตท.กลับคืนมาเป็นของประชาชน ตอนนี้ปตท.เป็นของคนอยู่ประมาณแค่ สามหมื่น กว่าคนนะครับทั้งผู้ถือหุ้นรายย่อย ทั้งผู้ถือหุ้นรายใหญ่ การเอาปตท.กลับคืนมานี่ง่ายมากใช้อำนาจบริหารครับไม่ต้องแก้กฎหมายใดๆเลยแม้แต่ วรรคเดียวมาตราเดียวใช้กฎหมายที่มีอยู่นี่แหละในการจัดการแต่ไม่มีวันที่รัฐบาลแพทองธาร จะทำเพราะ กลัวพี่น้องประชาชน จะมีความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจไง วิธีการไม่ยากครับ คนที่ขายปตท.ให้กับนายทุนชื่อนายทักษิณชินวัตรพ่อของนางแพทองธาร ขายการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยอ้างว่าจะแปรรูป ที่จริงก็คือขาย การปิโตรเลียมเกิดขึ้นด้วยเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนแต่รัฐบาล ไทยรักไทยในขณะนั้นเอาไปขาย ไม่กล้าขายทั้งหมดขาย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้ให้รัฐบาล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ไงเขาเรียกว่าไอ้พวกขายชาติไง ขายชาติครับ รัฐบาลไทยรักไทยคือรัฐบาลขายชาติ ขายสมบัติของชาติออกไป ท่านทั้งหลายครับ ทำยังไง วันนี้กระทรวงการคลัง เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ของ บริษัทปตท.เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ของบริษัทปตท. ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่หมายความว่าไงครับผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือสามารถที่จะลงคะแนนเสียงออกเสียงเป็นไปตามที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ต้องการ นี่ไงครับกระทรวงการคลัง ถือหุ้นปตท.อยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อำนาจอยู่ที่ปลัดกระทรวงการคลัง ถ้าจะจัดการเอาปตท.คืนมาไม่ยากเลยครับ ปลัดกระทรวงการคลังโดยคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทำหนังสือ ถึง กรรมการผู้จัดการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนขอให้มีการประชุมผู้ถือหุ้น เมื่อทำหนังสือไปแล้วกรรมการผู้จัดการก็ต้อง นัดสิครับ เพราะปตท.มีหุ้นใหญ่คือกระทรวงการคลังผู้ถือหุ้นใหญ่ต้องการที่จะเรียกประชุมผู้ถือหุ้น ก็ ต้องเรียกประชุมให้ เมื่อถึงวันที่ มีการประชุมปตท.ก็ กระทรวงการคลังโดย ปลัดกระทรวงการคลังก็เสนอที่ประชุมสิครับ เสนอที่ประชุมขอ ให้งดการจ่ายปันผล ไม่ต้องจ่ายปันผลท่านทั้งหลายครับปตท.ปีหนึ่งกำไรเป็นแสนล้านส่ง รัฐบาลไม่กี่หมื่นล้านนะ นอกนั้นเอาไป แบ่งพวกผู้ถือหุ้นแล้วก็เอาไปลงทุนต่อ ประเทศได้กระจี๊ดหนึ่งจากกำไรเป็นแสนแสนล้านของปตท.นี่ กระทรวงการคลังเสนอ ขอให้งดจ่ายเงินปันผลสิบปี คำถามคือมีผู้คัดค้านไหมครับมีแน่นอนก็ไอ้พวกผู้ถือหุ้นรายย่อย เมื่อมีผู้คัดค้าน ที่ประชุมก็ต้องจัดให้มีการลงคะแนนเสียงสิครับก็ กระทรวงการคลังก็ลงคะแนนเสียงก็ชนะสิครับเพราะกระทรวงการคลังถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ งด การจ่ายเงินปันผล สิบปี นี่ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากงดการจ่ายเงินปันผลสิบปีแล้ว ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ก็เสนอว่าถ้าผู้ถือหุ้นรายย่อยรายใดต้องการจะขายหุ้น ผู้ถือหุ้นใหญ่ยินดีที่จะรับซื้อคืน จะยากอะไรรับซื้อคืนครับกระทรวงการคลังก็ขอธนาคารแห่งประเทศไทยออกพันธบัตร จะอายุสิบปีอายุสิบห้าปียี่สิบปีจ่ายเงินค่าหุ้น ซื้อคืนมาจากผู้ถือหุ้น ทั้งรายย่อยรายกลางรายใหญ่ซื้อคืนมาเพราะไม่จ่ายเงินปันผลสิบปีนี่ครับ แต่คุณจะถือหุ้นก็ถือไป แต่เราไม่จ่ายเงินปันผล เว้นไปอีก สามสิบวันกระทรวงการคลัง เสนอเรียกประชุมผู้ถือหุ้น บริษัทปตท.จำกัด มหาชนอีกครั้งหนึ่ง เสนอในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ขอ นำหุ้น ที่ซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยขอถอนหุ้นปตท.ทั้งหมดออกจากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ คำถามคือทำได้ไหมทำได้ครับ ทุกวันนี้มีบริษัทต้องการเอาหุ้นไปจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์ก็มีบางบริษัทก็ขอยกเลิกการเอาหุ้นไปจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์ก็มีปตท.ก็ทำตามเงื่อนไขนี้แหละครับ ขอ ถอนหุ้นปตท.ทั้งหมดออกจากการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หุ้นไม่สามารถเอามาซื้อขายได้แล้ว ปันผลไม่ได้แล้ว ทำยังไงท่านทั้งหลาย ทำยังไง ก็ถอนหุ้นออกมาแล้วก็ไม่มีการซื้อขายหุ้นปตท.ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วผู้ถือหุ้นรายย่อยจะถือไว้ทำไมปันผล ก็ไม่ปันผลสิบปี หุ้นก็ไม่นำไปขายในตลาดหลักทรัพย์ถอนออกมาหมดไอ้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่ ไม่มีการซื้อหุ้นปตท.ขายหุ้นปตท.ในตลาดหลักทรัพย์แล้ว กระทรวงการคลังก็เปิดตั้งโต๊ะซื้อหุ้นคืนในราคาปัจจุบันนั่นแหละ ซื้อก็จะยากปะไรอ่ะ เงินที่จะเอามาจ่ายอ่ะ ก็เอาพันธบัตรนี่แหละครับไปจ่ายอายุสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีก็จ่ายไป จ่ายค่าหุ้นเป็นพันธบัตรไปแล้ว คนที่ได้พันธบัตรไปอยากจะได้เงินสดก็เอาไปขายรถ กับสถาบันการเงินต่างๆที่ครับไปขายกรุงไทยไปขายกสิกรไทยไปขายไทยพาณิชย์เขารับซื้ออยู่แล้วเป็นพันธบัตร ของบริษัทปตท.ปตท.ก็ซื้อหุ้นทั้งหมดคืนกลับมาเป็นของบริษัทปตท.จาก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปตท.ทั้งหมดก็จะกลับมาเป็นของกระทรวงการคลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็มาจัดการเคลียร์สิครับว่าไอ้ซื้อน้ำมันเนี่ยซื้อมายังไงไอ้ค่าคอมมิชชั่นทำไมเวลาเราซื้อน้ำมัน น้ำมันที่เราไปซื้อ ซื้ออยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ทำไมเราไม่ทำสัญญาซื้อกับ บริษัทที่ตั้งอยู่ที่ ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วปตท.แส่ไปซื้อกับบริษัทที่ตั้งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำไม บริษัทที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีบ่อน้ำมันสักบ่อ ซื้อกับบริษัทที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์บริษัทที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์กลับเอาน้ำมันที่ ดูไบ อาบูดาบีหรือ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาส่งเราเนี่ย ทำไมเราไม่ซื้อโดยตรงปตท.ทำไมไม่ซื้อ กับซาอุดิอาระเบียโดยตรงไม่ซื้อกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยตรงไม่ซื้อกับรัสเซียโดยตรงไปซื้อผ่านบริษัทนายหน้าทำพระแสงทำไม หรือมันมีค่าตอบแทนที่เขาลือกัน บาร์เรลละสามดอลลาร์ ซื้อกันกี่ล้านบาร์เรล จัดการสิครับแก้ไขเรื่องนี้ ซื้อเท่าไหร่ก็เท่านั้น ประเทศไหนขายน้ำมันถูกปตท.ก็ไปซื้อสิครับก็เรามีโรงกลั่นอยู่แล้วนี่ ก็ซื้อมากัน ไอ้ภาษีซับซ้อนก็ตัดออกไปไอ้กำไรปลอมเนี่ย ก่อนแปรรูปขายน้ำมันได้ลิตรละ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง บาทแล้วมันเพิ่มเป็นสี่สิบบาทได้ยังไง น็อตตัวเดียวยังไม่เปลี่ยน แล้วมาเพิ่มขึ้นได้ยังไง เคลียร์ทั้งหมดครับเพราะเป็นของรัฐบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ ใช้เวลาไม่เกินเก้าสิบวัน เอาปตท.กลับมาเป็นของกระทรวงการคลังซึ่งมีประชาชนทั้งประเทศเป็นเจ้าของได้ไม่เกินเก้าสิบวันไม่ต้องแก้กฎหมายแม้แต่ตัวอักษรเดียวทำตามกฎหมายที่มันมีอยู่นั่นแหละครับคำถามคือกล้าทำไหม ถ้าคนที่ไม่คิดเห็นประโยชน์ ไม่คิดเล็กคิดน้อยจะไปเอาค่าคอมมิชชั่นกับเขาเพราะซื้อน้ำมันจากบริษัทนายหน้าที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วมันจ่ายมาลิตรละ สามเปอร์เซ็นต์ เออบาร์เรลละสามดอลลาร์อย่างนี้ หารกันแบ่งกันถ้าไม่คิดถึงเรื่องอย่างนี้ครับเอากลับมาแล้วก็ซื้อถูกสิครับ รัสเซียขายบาร์เรลละเท่าไหร่ สามสิบดอลลาร์เราไปซื้อสิครับ ยู เอ อี คุณขายแพงเนี่ยไปซื้อที่ซาอุซาอุขายแพงไปซื้อที่อิหร่านก็ไปซื้อสิครับ ถ้าเราผลิตน้ำมันเอง ไม่ได้เพราะว่าเราให้สัมปทานเชฟรอน ให้สัมปทานต่างชาติไปขุดน้ำมันของไทยไปขายต่างประเทศแต่เราซื้อน้ำมันเข้ามา งั้นเราซื้อถูกมา จัดการทำไมจะทำไม่ได้ ทำแค่นี้ราคาน้ำมันลิตรหนึ่งมันก็ต่ำกว่ายี่สิบบาทอยู่แล้วครับ แล้วกำไรทุกบาททุกสตางค์ ก็เป็นของประเทศ ถ้าอยากให้ดี ก็แบ่งปันให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนได้ถือหุ้นด้วยสิครับ เอาวันนี้นี่ปีนี้ปตท.ได้กำไรมาจากการขายน้ำมันให้คนไทยนี่ ได้มาหนึ่งแสนล้าน ห้าหมื่นล้านแจกจ่ายทุกครัวเรือนเป็นสวัสดิการ เพราะเป็นเจ้าของปตท.ร่วมกันอีกห้าหมื่นล้านปตท.ซึ่งเป็นของรัฐก็เอาไป ส่งเข้าคลังบ้างเอาไปเป็นเงินในการหมุนเวียน ทำให้ปตท.อยู่ยั่งยืนยงทำไมจะทำไม่ได้ถ้าไม่คิดถึงผลประโยชน์ที่ตนเองจะได้ทำได้ครับ มันต้องหาพรรคการเมืองที่ทำอย่างนี้ เอาปตท.กลับคืนมา กาดเหมือนกันก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละครับ ก็ปตท.กลับคืนมาแล้วนี่กาด ที่มันเป็นของ รัฐก็ เลิกการปันผล ถอนออกจากการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ประชาชนก็เป็นของประชาชนไม่ได้ถอนแบบ ไม่ได้เอาเปรียบผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ ก็คุณอยากขายหุ้นคุณมีหุ้นราคาหุ้นละร้อยนี่แล้วก็จ่ายให้คืนแต่ว่าขอจ่ายเป็นพันธบัตรนะเอาเงินล่วงหน้าอีกยี่สิบปีมาจ่ายแต่ถ้าคุณได้พันธบัตรที่อายุยี่สิบปีไปแล้วคุณต้องการใช้เงินได้ทันทีคุณก็เอาไปขายรถกับสถาบันการเงินก็สั่งกรุงไทยสิครับเพราะรัฐบาลเป็นเจ้าของกรุงไทยอยู่แล้วว่าให้รับซื้อพันธบัตรนี้ คุณจะขายรถเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ขายไป ไม่ต้องไปแก้กฎหมายเลย ไม่ต้องเสียเวลาเลยยึดคืนมาตามกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ทำไมจะทำไม่ได้ แต่มันไม่เคยพูดความจริงกับประชาชนมันพูดแต่ว่ายากกระทบกระเทือนตลาดหลักทรัพย์ผมถามว่าวันนี้มีคนถือหุ้นปตท.สามหมื่นคน ปลาซิวปลาสร้อย ปลาตัวใหญ่ สามหมื่นราย ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของแปดราย อีกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นของรายย่อยสามหมื่นราย คนไทยมีหกสิบหกล้านนะครับ ก็วัดกันสิ ว่าคนที่ได้ประโยชน์แค่สามหมื่นกว่าราย กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะได้ประโยชน์ อีกหกสิบหกล้านคนก็วัดกันสิครับ จะเลือกใคร พรรคการเมืองที่ดีต้องทำอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ครับ แล้วใครอย่ามาเถียงผมนะว่าทำไม่ได้ทำได้เพราะตลาดหลักทรัพย์เป็นอย่างนี้ทุกวันนั่นคือประกาศงดจ่ายเงินปันผล มีทุกวัน งดจ่ายเงินปันผล สองปีงดจ่ายเงินปันผลห้าปีขอถอนหุ้นจากการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ออกมามีทุกวัน อาศัยมติที่ประชุมของผู้ถือหุ้นใหญ่ ตามกฎหมายที่มีอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องไปเล่นแร่แปรธาตุเล่นลิ้นว่าต้องแก้กฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีครับถ้าจะทำทำได้เลยคนที่ทำได้คือกระทรวงการคลัง ไม่ใช่กระทรวงพลังงานนะครับให้ความเป็นธรรมกับกระทรวงพลังงาน คนที่ทำได้คือกระทรวงการคลัง ถ้าปลัดกระทรวงการคลังไม่ยอมทำตามที่รัฐมนตรีสั่งให้ไปเอาปตท.ออกจากตลาดหลักทรัพย์ แล้วจะเลี้ยงปลัด กระทรวงการคลังไว้ทำพระแสงอะไรก็ย้ายหนีสิครับก็เอาคนใหม่มาสิคนที่มันทำได้เนี่ย คนจะเป็นปลัดกระทรวงการคลังเยอะแยะตั้งคนนี้คุณไปเอาปตท.กลับมาเป็นของประชาชนภายในหกสิบวันทำตามวิธีการนี้แหละตามกฎหมายตลาดหลักทรัพย์ที่มีอยู่นี่แหละ นี่ไงครับวิธีการง่ายนิดเดียวแต่มันไม่ทำดังนั้น เมื่อพรรคการเมืองมันไม่ยอมทำเรื่องอย่างนี้มันจึงพยายามที่จะหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนเหมือนพรรคเพื่อไทยนี่แหละเอาแต่เงินมาแจกอยู่นั่น หาได้เกิดประโยชน์อะไรเอาแต่เงินภาษีมาแจก ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับ เราไม่ใช่ว่าหมดหวังนะ เราก็ต้องสู้กับพวกซื้อเสียงต่อไป อย่าท้อแต่ให้พิจารณาในการเลือกตั้งให้เลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายเหมือนที่ผมว่านี่แหละ จัดการเรื่องปตท.แบบนี้แบบที่ผมพูดเนี่ยพรรคไหนเขาเอาอย่างนี้ทำเลยเลือกเลย มีอีกหลายเรื่องนะครับที่จะนำเสนอ ดังนั้นก็ พูดไว้ให้ชัดเจนว่าเราอย่าท้อถอยกับการซื้อเสียงโกงมาได้เอามาซื้อโกงมาได้เอามาซื้อเราก็สู้กับมันไป และผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง พี่น้องประชาชนจะเอาชนะนักการเมืองชั่วพวกนี้ได้